สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องสู่ผู้สู่คนครับมื้อนี้ช่องฮักนกชาแนลครับ มาผู้เดียวคือเก่า ได้เมนูไส้กรอกครับมื้อนี้โอ้ยเป็นไส้กรอกเนื้อนะครับ เนื้อแบบใหญ่ๆเลยพี่น้องโอ้ยังอ่อนๆอยู่ ไหวบ่น้อมื้อนี้ <laughs> นี่ครับเป็นเนื้อแบบนี้พี่น้อง มีแต่เนื้อครับ แล้วก็สิมีเนื้องัวแน่เนื้อหมูแน่ครับ ผักกับผักแกล้มก็เป็นผักกะหล่ำกับมะพริกสดครับ นี่โอ้ลมครับมื้อนี้ลมแฮงเบิ่งเข้าลมหมดเลย <laughs> เอ้าบ่หลายใหญ่ห้างพี่น้องเอ้ย ผมมันลมกับพอดีเป่าเลย มะพริกมา แบบ มีรสชาติเปรี้ยวหน่อยครับ พอดีเอาไปเฮ็ดกับแกล้ม นี่คือเป็นเนื้องัวนี่เนื้อหมู มีสองแบบ อันนี้จะเป็นด้ายที่เพิ่นมัดไว้นะครับ กินบ่ได้เอาออกครับ แม่นแต่คัก มันออกส้มๆจักหน้อยครับ พริกลูกโดดแปะเข้าไป ขนาดหน่วยเขียวๆยังเผ็ด อันนี้เป็นมะพริกบ้านเนาะครับ เพิ่นปลูกไว้ เพิ่นปลูกไว้ในข้างทางก็เลยแวะเก็บเอา เสียบได้ ขาวๆ เอาออกไว้ เบิ่ง เห็นหน่วยน้อยๆนี่โบ้จิ๋วเลยพี่น้อง พริกบ้านเฮาเนาะครับ พริกธรรมชาติ พี่น้องบางคนว่า แกมผักกระเทียมมันเนี่ยครับ อันนี้สูตรนี้เพิ่นมักใส่กระเทียมเรียบร้อยครับ เวลาเขาปิ้งเขาย่างนี่หอมเลยครับ ลมพัดโคเขา มื้อนี้ก็เป็นมื้อที่สองครับของลมมาแฮง พอถามว่าคือสิหนาวแล้วพี่น้องเอ้ย กะหล่ำใหม่หวานครับ แต่ว่าพริกเขียวนี่เผ็ด งัดบมไปเลย นี่ แซ่บครับ มื้อนี้ <coughs> ระเบ้อรักเมื่อปลาพี่น้องเลย มันแคนพี่น้อง แคนคือมกมัมเพิ่นว่า แน่นเป็นแน่นแล้วเนื้อ หรือว่าพอดำปิ้งสู้คนบ่พี่น้อง เอาจนลึกน้ำจำเลยพี่น้อง เดี๋ยวเบิ่ง เข้าเรื่องแห้งนะครับ ถามว่า บ่เกิน3หรือ4มื้อก็ได้เกี่ยว เริ่มเหลืองบ่ล่ะ ยามนี้ทั้งบ้านพ่อดำเรียกว่า ทุ่งทองเนาะข้าวมันเหลือง เนื้อ อีกจักหน่อยลอยกระทงครับลมหนาวแล้วนี่ขึ้นฮอดบรรยากาศลอยกระทงเลย น้ำเต็มหนองแต่ว่าในไหนาเป็นเริ่มเป่งออกเบิดแล้ว หรือว่าพี่น้องท่านใดสนใจครับ <coughs> สามารถใต้คอมเมนต์ได้ ขอพอดีพอดี ถ้าพี่น้องไม่อยากให้มันส้มครับใส่ตู้เย็นไว้ ถ้าเราออกจากตู้เย็นมันจะส้ม กินกับข้าวก็แซ่บ เป็นกับแกล้มก็ดี <laughs> เฮ็ดได้หลายอย่างครับ มาพอ ลมโตนทง โอ้ย <laughs> เย็นคักครับ <laughs> เขาผมกำลังเป็นห่วง เขากำลังกลมๆพอดีลมมาใส่ ลม แต่ว่าทางบ้านพ่อดำนี่เพิ่นยังเอาคนเกี่ยวคือเก่าครับ รถนี่ก็เริ่มเข้ามาแล้วแต่ก็ยังทันหลายรถเกี่ยวข้าว เอาบรรยากาศข้าวเหลืองมาฝากครับมื้อนี้ บ่ลงทงสองมือพี่น้องลงมาเหลืองข้าวเดียว ผักขะแยงก็กำลังเป็นดอกเดี๋ยวพาพี่พน้องมากินส้มมะขามนะครับ หาเห็ดแจ่วก่อน กบขาม แซ่บ พี่น้องท่านใดสนใจครับ ใต้คอมเมนต์มา ว่าสิเป็นงัว ว่าสิเป็นหมูครับ ไส้กรอกหอมๆ มื้อนี้ ฟังเบิ่งเสียงลมพี่น้อง ลมพัดกกเขา เอาบรรยากาศมาฝากครับ พี่น้องที่อยู่ทางไกลทางไกล ไปเฮ็ดการเฮ็ดงานทางอื่นครับ อยากเบิ่งบรรยากาศบ้านเฮาครับ นี่บรรยากาศข้าวลม บรรยากาศยามนี้ก็คือ หาปลาน้ำแห้งครับ กบเขาไงบ่เพิ่นเอิ้น กบเขาไง กบเขาอิหยังก็นะ เขาตุ้มครับ ใส่กบ หาปลาน้ำแห้ง เอาปลาซิวมาหมกเนาะครับเนาะ สำหรับมื้อนี้ครับ ผิดพลาดประการใดบ่ว่ากันครับ ฝากพี่น้องเฮาเข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์ครับ กดติดตามหรือว่าคอมเมนต์ไว้นำ พี่น้องอยากให้พ่อดำกินหยังสู่เบิ่ง อยากให้พ่อดำถ่ายหยังสู่เบิ่ง สามารถใต้คอมเมนต์เข้ามาได้ครับเด้อ สำหรับมื้อนี้ครับ ขอให้พี่น้องเฮามีแต่ความสุขความเจริญครับ คิดสิ่งใดหวังสิ่งใดสมความมุ่งมั่นปรารถนาครับ ร่ำๆ รวยๆ ถูกหวยรวยเบอร์ครับ สำหรับคลิปนี้ขอขอบคุณครับ